ปีหลายปีผ่านไป ก็ได้ข่าวว่าผู้หญิงคนนี้ เส้นเลือดในสมองแตก สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel ทานกาแฟค่ะ คุยกันก่อนไปทำงานเนาะ คือป้าแก้วไปอ่านเจอในคอมเมนต์ เรื่องแชร์กลโกง แชร์กลโกงมาดามนะคะ แล้วทีนี้ อ่านคอมเมนต์ไปเรื่อยๆ คือป้าแก้วจะอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วทีนี้ ก็จะไปเจอคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ก็มี เกี่ยวข้องกับ การที่โดนแชร์นะคะ ก็คือมี ต้องบอกว่า มีเพื่อน ร่วมงานนะคะที่โรงงาน ตั้งแต่แรกที่ ผู้หญิงคนนี้ก้าวเข้ามาทำงานที่บริษัท เธอก็ เหมือนทำตัวเป็นคนรวยนะคะ คนรวยที่มาทำงาน แล้วก็ มีเงินเก็บบอกคุยกับคนอื่นนะคะว่า มีเงินเก็บในบัญชีหลายล้านแล้วนะ ทีนี้ คือในเมื่อวางตัววางโปรไฟล์ของตัวเองดูหรูดูดีใช้ของแพงอะไรแบบเนี้ยนะคะ คนก็เลยมองเออว่ะดีมี เครดิตดีนะคะ พอหลังจากที่เธอไปทำงานไปได้สักพักหนึ่งพักใหญ่ๆนะคะ เธอก็ ชวน คนในโรงงานนะคะ ปล่อยเงินกู้ นะคะก็คือไม่ได้ลักษณะ ยืมเงินนะคะแต่เป็นลักษณะที่ว่า อ่ะเอาเงินมาให้ฉันเดี๋ยวฉันเอาไปปล่อยกู้ให้นะคะ คือเพื่อนๆหลายคนก็ไว้ใจนะคะวางใจที่จะเอาเงินตรงนี้ให้เธอไปปล่อยกู้ แล้วก็ ด้วยโปรไฟล์ <coughs> ดีนะคะพูดจาดีแล้วคนก็เลยไว้ใจ คือแรกๆนะคะอันนี้ป้าแก้วเดาเอาว่าแรกๆที่เขา เอาไปปล่อยกู้แรกๆก็คงจะเอามาให้ดีนะคะ ก็จะ ตอบรับดีนะคะคนก็จะ อ่ะในเมื่อเขา มันดีเว้ยเฮ้ยก็เลย หลายๆคนนะคะก็ เอาเงิน ไปให้ผู้หญิงคนนี้เอาไปปล่อยกู้นะคะ สุดท้ายแล้ว หลังๆมาเงินก็ไม่ได้พอไปถามไถ่นางนางก็บอกว่าเฮ้ย ฉันไม่ได้โกงนะเว้ยเฮ้ยแต่ว่า ลูกหนี้อ่ะมันไม่ยอมจ่ายฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงไปบังคับเขาก็ไม่ได้นะคะจะมาหาว่านางโกงไม่ได้นะคะ สุดท้ายแล้วคือโดนกดดันมากๆเขาถามเรื่องเงินมากๆเธอก็เลยลาออกนะคะลาออกจากโรงงานนี้ แล้วก็ หายไปเลยนะคะหายไปเลยเพื่อนๆก็ติดต่อไม่ได้ <coughs> คือลักษณะนี้ป้าแก้วไม่รู้ว่าเขาโอนเข้าบัญชีหรือว่า ทำกันลักษณะไหนนะคะเพราะว่า มันสามารถแจ้งความได้นะคะว่ายักยอกเงินเราโอนเงินเข้าบัญชีนี้นะเพื่อที่จะไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ไม่รู้ว่าลักษณะไหนหรือเรื่องด้านกฎหมายหรืออะไรเป็นอย่างไรนะคะนี้ป้าแก้วอ่านจาก คอมเมนต์นี้นะคะ แล้วสุดท้ายแล้ว ต่อมานะคะหลายปีหลายปีผ่านไป ก็ได้ข่าวว่าผู้หญิงคนนี้ เส้นเลือดในสมองแตกนะคะเป็นอัมพาตนอนรักษาเป็นปีๆจนในที่สุด นะคะ คุณหมอ ก็ออกใบ คนพิการให้เพราะว่าไม่สามารถที่จะรักษาแขนข้างขวาให้กลับมาได้ปกตินะคะ คืออันนี้ป้าแก้วไม่ได้มาบูลลี่ไม่ได้ มาตอกย้ำความผิดของคนนะคะแต่เอามาเป็นอุทาหรณ์นะคะอุทาหรณ์ ให้กับ คนที่จะเอาเงินของตัวเองในกระเป๋าตัวเองอะควักเงินจากกระเป๋าตัวเองไปให้คนอื่นเขานะคะคุณจะไว้ใจได้อย่างไร อันนี้จาก คอมเมนต์จากคุณคิมนะคะ ยูลีนานะคะ คือคอมเมนต์ใน YouTube นะคะ <laughs> เดี๋ยวเป็นประเด็นต้องให้เครดิตนะคะแต่ FC ป้าแก้วน่ารักค่ะ FC ใน YouTube น่ารักนะคะ ส่วนมากจะเข้ามาอ่านแล้วก็คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์นะคะ แล้วป้าแก้วก็ขออนุญาตหยิบ ตรงนี้ ขึ้นมาคุยนะคะเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่นด้วยว่า เฮ้ย เงินตัวเองนะ อย่าเอาไปให้คนอื่นยืมนะคะให้มันนอนอยู่ในธนาคารนั่นแหละ นะคะ มันไม่ได้ร้องขอกินข้าวหรอกเงินอะในธนาคารแต่เฮ้ยคุณ <laughs> เงินในธนาคารถ้าไม่มีการเช็คอะไรบ่อยๆ คือมันก็อาจจะหายไปอย่างไร้ร่องรอยนะคะ <laughs> เหมือนที่เป็นข่าวกันนะคะที่ มีพนักงาน แบงก์บางคนนะคะที่ไม่ซื่อสัตย์ก็ยักยอกเงิน เอาไปสุดท้ายก็ โดนไล่ออกแต่ก็ไม่รู้ว่า จะใช้เงินคืนหรือเปล่าเพราะว่าเขาโกงไปเขาก็คงไม่มีเงินมาใช้คืนนะคะคือเรื่องแบบนี้ถ้าเป็นอยู่เมืองนอกนะคะ ถ้าสมมุติว่าพนักงานแบงก์ยักยอกเงินนะคะเขาก็จะสืบสวนสอบสวนกันว่าเป็นจริงไหมอะไรไหมพอเรื่องตัดสินมาว่าโดนพนักงานของเขาโกงจริงๆเขาก็จะชดใช้เงิน คืนมาให้เรานะคะ แต่อยู่เมืองไทยไม่รู้ว่าเราจะได้ธนาคารจะรับผิดชอบในส่วนนี้หรือเปล่านะคะป้าแก้วก็ไม่รู้ อ่ะ แล้วทีนี้ อีกกลุ่มหนึ่งที่ป้าแก้ว อยากจะ ขอร้องนะคะก็คือ คนที่คิดจะโกงเงินคนอื่นเขา คือคุณ เงินทอง มันหายากนะคะคุณทำงานโรงงานด้วยกันคุณก็จะรู้ว่ามันต้องปากกัดตีนถีบที่ป้าแก้วรู้เพราะว่าป้าแก้วก็มาทำงาน ที่เมืองนอกก็เหมือนต่างด้าวที่เข้ามาทำงานร่วมกันกับคนประเทศของเขานะคะ แล้วมันก็ทำงานหนักพอๆกันเขาไม่ได้โยนว่าเฮ้ยมึงเป็นต่างด้าวมึงจะต้อง ทำงานหนักนะเราจะต้องได้เงินน้อยกว่าคนประเทศเขานะไม่ค่ะคือทำงานเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ได้รับเงินค่าตอบแทนเท่ากัน นะคะไม่มีสองมาตรฐาน แล้วทีนี้คุณมา ทำงานคุณต้องเห็นความยากลำบากของเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วคุณก็ยังมาโกงเงินเขาอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าใครเขาไปกู้ ยืมกู้ธนาคารกู้แบงก์ไปหยิบยืมเงินใครหรือว่าไปรวบรวมเงินญาติพี่น้องมาเพื่อที่จะเอาเงินมาให้คุณปล่อยกู้แล้วเพื่อที่จะ ได้ ดอกเบี้ยได้ยอดได้เงินเปอร์เซ็นต์จากการปล่อยกู้ เล็กน้อยเนี่ยกลับมาตอบแทน นะคะเขาก็หวังว่าเขาลงทุนไปแล้วเขาก็ต้องได้เงินกลับมาเป็นกอบเป็นกำใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วในเมื่อคุณใจดำที่คุณโกงเพื่อนๆร่วมชะตากรรมร่วมโรงงานของคุณได้ทั้งที่คุณก็เห็นว่าเขาก็ลำบากนะคะ คุณจิตใจทำด้วยอะไรนะคะแล้วก็ เพื่อนที่โรงงานนะคะคือเอาจริงๆถ้าเธอมีเงินเป็นในบัญชี เงินฝากหลายๆล้านนะคะ เขาไม่มาทำงานโรงงานหรอกค่ะเขาต้องไปลงทุนทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คนเราทุกวันนี้มองแต่เปลือกไม่ได้นะคะ บางคนมองภายนอกเฮ้ยดูเหมือนร้ายดูเหมือน ไร้กาจมาก แต่งตัวดี เอ้ยไม่ใช่ไร้กาจมากแต่จริงๆแล้วข้างในเขาก็อาจจะเป็นคนดีได้บางคนนะคะโปรไฟล์หรู นะคะไม่ว่าจะต่างประเทศหรือในไทยนี่แหละคนไทยเนี่ย โปรไฟล์หรูทำตัวรวยใช้ของแบรนด์เนมแต่งตัวดีมีบ้านหลังใหญ่มีรถ แพงๆนะคะ สุดท้ายแล้วก็โกงชาวบ้านเขาเหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นเมียฝรั่งคนหรือคนไทยหรือแม้แต่ไฮโซบางคนที่เรียกตัวเองสถาปนาตัวเองว่าไฮโซนะคะก็ เห็นในข่าวกลาดเกลื่อนนะคะ ว่าโกงเงินชาวบ้านเขา ยังไงเงินเรานะคะป้าแก้วขอทิ้งท้ายไว้ว่าเงินของเราในกระเป๋าเรา เอาไปฝากธนาคารดีที่สุดค่ะ อย่างน้อยๆถึงมันจะไม่ได้ดอกเบี้ยเยอะแยะมากมาย แต่เงินมันก็ไม่ไปไหนไงคะ นะคะ มันเป็นเงินอนาคตของเราที่ฝากไว้ ไว้ใช้เวลาฉุกเฉิน ไว้ใช้ในอนาคตนะคะ เอาล่ะค่ะ วันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้ ขอขอบคุณคอมเมนต์จากคุณคิม ยูลีนานะคะ ถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยด้วย วันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้นะคะ ดื่มกาแฟค่ะ ก่อนไปทำงาน <laughs> โชว์ผิดข้างนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ